ปวดตรงไหนบ้างมันปวดตรงไหน
ปวดเหงือกเคี้ยวหมดฟันเลยค่ะหมดแก้งกระโปรงเลยค่ะ แล้วก็ปวดแล้วก็ขึ้นมาทางหัวนะถ้าจะปวดข้างไหนเยอะก็จะขึ้นมาเยอะ
อ๋อ อ๋อ
ปวดมาใจก็ไม่ค่อยดีอย่างเนี้ย
อืม
ถ้าไม่ปวดจิตใจเราก็ยังดีอยู่อย่างเนี้ย
อืมอืม
ตอนนี้ลูกสาวก็บอกว่ามียานะแม่อย่างเนี้ยก็บอกว่าลองเอามากินดูแพงก็ไม่เป็นไรลองมากินดู กินครั้งแรกมันก็ยังปวดนิดๆหน่อยๆอยู่นะ
จ้ะ
ผ่านมาเดือนกว่าๆอย่างเนี้ยมันก็ดีขึ้นไม่ได้กินยาแก้ปวดอะไรเลย
อืมอ่า
ให้ลองกินดูนะที่มันปวดมันเจ็บกินแล้วก็มันก็ดีขึ้นเนี่ยนะดีขึ้นเราก็สบายใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียเงินไปไม่เป็นไรแพงก็ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัทบาลานซ์แบรนด์ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอแม่อายนะคะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะและวันนี้นะคะชิวอยู่ที่บ้านของลูกค้าค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะเป็นโรคปลายประสาทอักเสบค่ะ ลูกค้านะคะบอกว่าทานยาตัวที่แรงที่สุดเลยเพื่อลดอาการแก้ปวดแต่ว่าก็ยังไม่หายนะคะเป็นมานานหลายปีมากแล้วเดี๋ยวเราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยค่ะว่าเป็นมานานกี่ปีแล้วนะคะแล้วได้รับผลกระทบจากโรคนี้อย่างไรบ้างแต่เมื่อทานบาลานซ์ยูคอนะคะช่วยให้ลูกค้าดีขึ้นอย่างไรบ้างเราไปฟังจากปากลูกค้ากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่ช่วยแนะนำตัวนะคะว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่นะคะคุณแม่
ชื่ออามค่ะอายุ57ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่ประกอบอาชีพอะไรคะคุณแม่คะ
ก็อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรค่ะ
เห็นมีหลานด้วยคุณแม่
เลี้ยงหลานค่ะ
เลี้ยงหลานเฉยๆ
เลี้ยงหลาน
คุณแม่ค่ะคุณแม่มีอาการของโรคอะไรอยู่คะตอนนี้
ก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆมันก็เจ็บขึ้นมาเลยแม่ก็ไม่รู้อะ
ปวดตรงไหนบ้างมันปวดตรงไหน
ปวดเหงือก เคี้ยวหมดฟันเลยค่ะหมดแก้งกระโปรงเลยค่ะ
ตอนแรกคือจะปวดตั้งแต่เหงือกขึ้นมาเลยเหรอแม่จ๋า
จ้ะจ้ะ แล้วก็ปวดแล้วก็ขึ้นมาทางหัวนั่น
อ๋อ ขึ้นไปตรงหัว
จ้ะขึ้นมาทางสมองทางข้างถ้าจะปวดข้างไหนเยอะก็จะขึ้นมาเยอะถ้าปวดข้างนี้เบาหน่อยมันก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ
อ๋อ คือเป็นทั้งสองข้างเลยเหรอแม่จ๋า
เป็นทั้งสองข้างแต่ว่าข้างขวาน่าจะเยอะกว่าข้างซ้ายนี่น้อยกว่า
อืมนะ
แต่ว่าถ้ามันปวดมากมันก็ขึ้นมากอย่างนี้ถ้าไม่ปวดมันก็ไม่ขึ้นเนี่ยอยู่ๆมันก็ปวดถ้าแดดร้อนอย่างนี้มันจะปวดขึ้นมาเลยอย่างนี้ ถ้าร้อนๆอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
ถ้าตอน เย็นๆมันก็ปวดอยู่แต่ว่ามันปวดก็มันพออยู่ได้อย่างเนี้ย
อืมตอนก่อนที่เราจะสัมภาษณ์คุณแม่บอกว่า ไปหาคุณหมอคุณหมอต้องให้ทานตัวยาที่แรงที่สุดเลยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
อืม
ก็มันมียา อยู่สองอย่างสามอย่างหมอเขาก็ให้มาเนาะ
ค่ะ
ตอนเช้าก็ต้องกินเย็นก็ต้องกินอย่างนี้
อืมคุณหมอวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคอะไรคะแม่ตอนนั้น
ก็หมอก็ว่าโรคประสาทนี่แหละเส้นประสาทอย่างนี้แต่ว่ามันต้องกินยาตลอดคุณหมอเขาก็บอกอย่างนี้นะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่ามันถามว่าจะหายไหมหมอ
ค่ะ
มันก็บอกว่าไม่หายหรอกแม่ต้องกินตลอด
อ๋อ
จิตใจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อื
<laughs> เออ
มค่ะ
แต่มันปวดมาใจก็ไม่ค่อยดีอย่างเนี้ย
อืม
ถ้าไม่ปวดจิตใจเราก็ยังดีอยู่อย่างเนี้ยเออ
อืมอืม
ตอนนี้ลูกสาวก็บอกว่ามียานะแม่อย่างเนี้ย
อ๋อ
ก็บอกว่าลองเอามากินดูมันบอกว่าแม่มันแพงนะแม่แต่ว่าแพงก็ไม่เป็นไรลองมากินดู
ทำไมคุณแม่ถึงเปิดใจให้อาหารเสริมล่ะแม่
ก็แม่ก็อยากให้มันหายอย่างเนี้ยอยากให้มันดีขึ้นอย่างเนี้ย
เพราะตอนนั้นเราก็ปวดรู้สึกว่าปวดมากแล้ว
เออปวดอยู่ปวดอยู่เราก็บอกว่าอยู่ให้สบายใจอย่างเนี้ยแพงแพงก็ไม่เป็นไรเอามาชิมดูก่อนอย่างเนี้ย
อ๋อแพงไม่เป็นไรเพราะว่าฉันก็อยากหายปวดตอนนั้น
เออ เออแต่ว่าเรามาลองดูก่อนอย่างเนี้ย
ค่ะ
ลูกสาวก็บอกว่าเออลองสั่งมากินครั้งแรกมันก็ยังปวดนิดๆหน่อยๆอยู่นะ
จ้ะ
ผ่านมาเดือนกว่าๆอย่างเนี้ยมันก็ดีขึ้นไม่ได้กินยาแก้ปวดอะไรเลยอย่างเนี้ย
อืมมันเริ่มมาดีขึ้นตอนไหนจ๊ะแม่จ๋า
ประมาณเดือนนี้แหละเดือนตั้งแต่เดือนต้นเดือนมาแล้วอย่างเนี้ย
กระปุกที่เท่าไหร่จ๊ะแม่จ๋า
ที่สี่
กระปุกที่4นะคะก็เริ่มรู้สึกว่าดีขึ้น
<coughs> จ้ะ
อาการปวด ก็เริ่มลดลงนะคะ
ลดลงดีกว่าเมื่อก่อนอย่างเนี้ย
คุณแม่ไปหาคุณหมอต้องทานตัวยาแรงๆอยู่ไหมจ๊ะแม่จ๋า
ก็ยามี3-4อย่างอ่ะหมอเขาจับมาให้อ่ะ
จ้ะ
ก็ต้องกินตลอดอ่ะของหมอก็ต้องกินค่ะ
ค่ะ และไอตัวยาชนิดรุนแรงแก้ปวดรุนแรงต้องทานอยู่ไหมแม่
ตอนนี้ไม่ทานนะคะ
อ๋อไอตัวยาชนิดรุนแรงไม่ต้องแล้ว
ไม่กินอ่ะ
คุณแม่คะอาจจะมีคนที่เขาอาการคล้ายๆคุณแม่เลยและเขาได้ดูคลิปนี้อยู่ แต่ว่ายังไม่มีทางออกไม่รู้จะรักษายังไงและเขาดูคลิปนี้อยู่คุณแม่มีอะไรอยากจะฝากบอกเขาไหมคะพูดเป็นภาษาเหนือเลยก็ได้
<coughs> ก็ ปวดก็ให้เขาลองดูค่ะให้ลองกินดูเนาะที่มันปวดมันเจ็บกินแล้วก็มันก็ดีขึ้นอย่างนี้ดีขึ้นเราก็สบายใจเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เสียเงินไปไม่เป็นไรแพงก็ไม่เป็นไร
แพงก็ไม่เป็นไรนะคะก็คุณแม่ได้พิสูจน์มาแล้วนะคะจากคนที่ปวดมากๆต้องกินยานะคะชนิดรุนแรงเลยจิตใจของคุณแม่ก็ดีขึ้นมากเลยด้วย
<laughs> อ่า อ่า ค่ะ แต่ว่าของหมอก็ต้องไปรับอยู่ค่ะ
ยาที่ต้องกินก็ต้องทานคุณแม่คะเต็ม10คะแนนคุณแม่ให้บาลานซ์ยูคอกี่คะแนนดีคะ
ก็10 คะแนนก็10 คะแนนนะคะ
เต็ม10 คุณแม่ก็ให้10คะแนนเลยชิวก็ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่ให้บาลานซ์ยูคอนะคะไว้ใจให้บาลานซ์ยูคอได้ดูแลสุขภาพก็เลยนำตัวบาลานซ์ยูคอนะคะมามอบให้คุณแม่ได้ดูแลสุขภาพต่อเนื่องนะคะขอบคุณนะคะ
รอ อ่า ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ใครที่มีอาการแบบคุณแม่นะคะอย่าลืมนะคะที่จะให้บาลานซ์ยูคอนะคะได้ดูแลสุขภาพนะคะหรือสามารถที่จะติดต่อตัวแทนทั่วประเทศได้เลยนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะฝากไว้อีกหนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะแล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆอะไรนะคะมาฝากคุณผู้ชมนะคะเพื่อที่จะเป็นทางออกนะคะให้คุณผู้ชมนะคะได้ติดตามชมนะคะก็อย่าลืมนะคะติดตามได้ที่เพจของ Balance Brand นะคะแล้วก็สำหรับวันนี้ชิวและคุณแม่อาร์มนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย